เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะหาอีกตัวหนึ่งก็คือฐานนิยมนะคะ ฐานนิยม ตามสูตรก็คือ mod M O D เขาย่อแค่ 3 ตัวนะคะ จริงๆมันเป็น MODE เท่ากับ L L มาอีกแล้วนะคะ lower bound ก็คือขอบล่างของชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปหากันนะคะว่าชั้นไหน บวกตามสูตรมันก็คือ D1 หารด้วย D1 บวก D2 สูตรพวกนี้ต้องจำนะคะ ไม่งั้นเวลาเข้าห้องสอบแล้วไปใช้จะจำไม่ได้ แล้วคูณด้วย I I ก็คือความกว้างของอันตภาคชั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัว L L เขาบอกว่าเป็นขอบล่างของอันตภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ ขอบล่างของอันตภาคชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ ชั้นที่มีฐานนิยม เราก็เลือกเป็นชั้นที่มีเนี่ยค่ะจำนวนความถี่สูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกชั้นนี้เลย เพราะคำว่าฐานนิยมก็คือเลขยอดฮิตนะคะ คะแนนนี้เป็นคะแนนยอดฮิตค่ะ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บ L ขอบล่างก็ 59.5 เหมือนเดิมเนาะ ขอบล่างจะเป็นรอยต่อของขอบบนอันนี้ ขอบบนก็จะเป็น 59.5 เหมือนเดิม เสร็จแล้ว พอได้ตัว L เสร็จแล้วนะคะ D1 D1 เขาบอกว่าเป็นผลต่างของความถี่ชั้นที่ฐานนิยมกับชั้นที่คะแนนต่ำกว่า นี่คือชั้นความถี่ชั้นฐานนิยมก็คือ 20 ชั้นที่คะแนนต่ำกว่าก็คือ 15 นะคะ ผลต่าง คำว่าผลต่างก็คือ เอาตัวมากลบตัวน้อยเลย มันเป็นผลต่างนะคะ ก็เอา 20 ลบ 5 เพราะฉะนั้น ลบ 15 เพราะฉะนั้น D1 เท่ากับ 5 D2 บอกว่าเป็นผลต่างของความถี่ชั้นฐานนิยมกับชั้นที่คะแนนสูงกว่า อันนี้ค่ะ ลบกันได้ D2 D2 เราก็คือ 20 ลบ 6 ได้ 14 แล้วก็ I ของเราก็คือ 10 I คือความกว้างก็ได้ 10 เพราะงั้นตอนนี้เรามาแทนค่าในสูตรเลยนะคะ ฐานนิยมของเราก็คือ 59.5 บวก d 1ก็คือ 5 หารด้วย d 1บวก d 2ก็คือ d 1ก็คือ 5 บวก 14 คูณ i ก็คือคูณ 10 เท่ากับ 59.5 บวกด้วย 50 เอา 10 คูณ 5 เข้ามานะคะ หารด้วย 19 อันนี้เราก็ไปทดมานะคะว่า 50 หารด้วย 19 ได้เท่าไหร่ ใช้ทศนิยมประมาณ 2-3 ตำแหน่งก็พอนะคะ 50 หาร 19 ได้เท่ากับ 2.63 ไปตั้งหารเอาเลยนะคะ มันก็จะได้เป็น 59.5 บวกกับ 2.63 ก็จะเป็น จากจุดทศนิยมนะคะ 3 ดึงมา 5 กับ 6 เป็น 11 ทดไป 1 9 เป็น 10 เป็น 12 ทด 1 5 เป็น 6 เป็น 62.13 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฐานนิยมเราตอบ 62.13